อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวภาวิณีแสงพิงค่ะ เป็นคนจังหวัดลำพูน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ ศาสนาเดิมก่อนที่จะเข้ารับอิสลามก็คือศาสนาพุทธ สาเหตุที่เข้ารับอิสลาม พระองค์อัลเลาะห์ทรงดลใจค่ะ ความประทับใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม คือตั้งแต่เริ่มแรกที่เราได้เข้ามาศึกษาที่สถาบัน ตอนนั้นคือเรายังเป็นพุทธ แต่เรากลับได้รับการต้อนรับจากพี่น้องมุสลิมที่อบอุ่น ไม่ได้รังเกียจเรา คือยินดีต้อนรับที่เราจะเข้ามาศึกษาศาสนาค่ะ เข้ารับศาสนาอิสลามเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ความประทับใจก็คือเราได้รับความเมตตาจากพระองค์ ได้รับความง่ายดายในการที่เราจะศึกษาศาสนา อุปสรรคที่เราได้รับมันไม่มีค่ะ ทุกอย่างที่เราศึกษาทุกอย่างที่เราจะเข้ารับ มันผ่านไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ยอมรับในการตัดสินใจของเรา ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับครอบครัวเลย พ่อกับแม่ท่านได้กล่าวไว้คำหนึ่งอะค่ะ ว่าท่านยินดีที่ลูกจะเข้ารับศาสนาอิสลาม เพราะท่านเชื่อว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะ อยากให้กำลังใจคนที่เข้ารับอิสลามใหม่ ว่าไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบอะไรที่ยากหรือง่าย ส่วนตัวเราเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยความง่ายดายของพระองค์ค่ะ พระองค์จะทรงเมตตาเรา อยากจะเชิญชวนทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ ทั้งพี่น้องที่ยังไม่ใช่มุสลิม อยากจะให้ลองเปิดใจมาศึกษาศาสนาอิสลามดู ว่าจริงๆแล้วศาสนาอิสลามเนี่ยเขาสอนอะไร หลักการของศาสนา หลักปฏิบัติของศาสนาเนี่ยเป็นยังไง เพราะบางทีสิ่งที่เราได้รับจากสื่อที่ออกไปทุกวันนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เราได้รู้หรือได้เรียนจากที่เราเรียนที่สถาบัน